เบี้ยแพงโคตรขนาดนี้ใช่ไหมครัวจะลดอยู่นานแล้วยังไม่ลดนีอีกนะครับโคแม่ก็ตลกอ่ะนะครับนะครับใครเป็นแฟนใครก็แล้วก็แล้วแต่แต่ความจริงมันกคืออย่างนั้นอยู่อ่ะเงินเฟอ้อลบศูนย์จุดปดนะครับถึงแม้เอามาตรการรัดสนับสนุนที่ลดลดค่าใช้จ่ายออกไปแล้วมันก็ออกมาประมาณเงินเฟ้ออย่างมากก็บวกศูนย์จุดสองนะครับกรอบที่เขาให้ว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งถึงสามวันนี้ก็ยังไม่ลดดอกเบี้ยนะครับ พวกเราเองก็เดือดร้อนพอสมควรเหมือนกันผมเองผมก็ฟีลกิวตี้นะเพราะผมเองผมเป็นคนอาสาคารีมารซัพมาก่อนจะไปเรียกร้องให้มันหนักกว่านี้ผมก็มีความระบาดใจแล้วเดี๋ยวก็หาไปทําเพื่อตัวเองอีกนะครับแต่เรื่องดอกเบี้ยเป็นเรื่องสําคัญเป็นเรื่องที่กําลังซื้อเลยไม่ว่าได้นะครับเรื่อง LTV ต่างๆเนี่ยที่มันมีมาตรการออกมาเนี่ยก็เพราะกสกกรเรื่องของการเก็งกาไรวันนี้นม่มีใครพูดเรื่องเก็งกำไรไหมครับลีมาราซัพผมถามตรงๆเลอมีไหม นี่ใครง่วไปเก่งกันมาเหรอครับนะครับเอาออกไปได้แล้วไอ้เรื่องเอลทีวีอะไรพวกเนี้ยนะครับจะมีทิฏฐีเลยดีกว่านะครับเมัเอเกินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงธารที่เหนียมหน้าตรงนี้ก็เลยไม่สามารถทําได้นะครับ